คุณเคยทำบุญสารทไทยไหม หลายคนอาจเคยใส่บาตร เคยเอาขนมไปถวายพระ เคยได้ยินเรื่องหม้อข้าวหม้อแกง หรือขนมเดือนสิบ แต่รู้หรือไม่คะว่า แท้จริงแล้ว สารทไทยคือบุญใหญ่ ที่เชื่อมทั้งโลกของคนเป็นและโลกของผู้ล่วงลับเข้าด้วยกัน คลิปนี้ จะพาคุณไปเข้าใจความหมายลึกซึ้งของสารทไทยว่า ทำไมวันนี้ จึงไม่ใช่แค่พิธีตามประเพณี แต่เป็นสะพานบุญที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งกตัญญู ความเมตตาและการปล่อยวาง ที่อาจเปลี่ยนใจคุณไปตลอดกาล บทที่หนึ่ง วันสารทไทย ตรงกับแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมไทยมาแต่โบราณ เพราะเป็นวันที่เราจะทำบุญใหญ่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ ญาติที่ล่วงลับ และแม้แต่สัมภเวสีผู้ไร้ญาติ ประเพณีนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องพิธีกรรม แต่เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณ ลูกหลานได้ระลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษ และใช้โอกาสนี้ ทำบุญถวายพระ ตักบาตร ฟังธรรม เพื่ออุทิศบุญให้ท่าน สิ่งที่พิเศษคือ วันสารทไทยยังถือเป็นวันแห่งการแบ่งปันบุญให้ผู้ไร้ญาติ หรือที่ชาวบ้านบางท้องถิ่นเรียกว่าพิธีชิงเปรต หมายถึงการแบ่งอาหารและขนมไปให้ผู้ตายที่ไม่มีใครทำบุญถึง นี่สะท้อนความเมตตาอย่างลึกซึ้งในหัวใจของคนไทย ที่ไม่ได้ระลึกถึงแค่ญาติของตัวเอง แต่ยังไม่ลืมผู้ที่ไร้คนเหลียวแลด้วย ดังนั้น สารทไทยจึงเป็นวันที่เราได้เรียนรู้ทั้งเรื่องกตัญญูและเมตตาไปพร้อมกัน ถือเป็นบุญใหญ่ เพราะไม่ได้ให้แค่ครอบครัวเรา แต่ยังแผ่กว้างไปถึงดวงวิญญาณทั้งหลายอีกด้วย การทำบุญสารทไทย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือข้าวสารทและขนมเดือนสิบ นี่ไม่ใช่แค่อาหารธรรมดา แต่เป็นอาหารที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ทางธรรมะ และสะท้อนถึงการอุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษและผู้ล่วงลับ ข้าวสารทหรือบางท้องถิ่นเรียกว่าข้าวสลากหรือข้าวสาก คือข้าวเหนียวคลุกเคล้ากับมะพร้าว งา น้ำตาลกวนรวมกันจนเหนียวห่อเป็นก้อนเพื่อถวายพระและแจกจ่ายให้ชาวบ้าน เชื่อว่าผู้ล่วงลับจะได้รับเสบียงอาหารจากข้าวนี้ เหมือนการส่งของไปให้ในโลกหน้า นอกจากนี้ยังมีขนมเดือนสิบอีกหลายชนิด และแต่ละอย่างก็มีความหมายลึกซึ้ง เช่นขนมลา ขนมกงหรือขนมกงล้อ ขนมไข่ปลา ขนมพอง ซึ่งแตกต่างกันบ้างในแต่ละท้องถิ่น ปัจจุบันขนมนี้ หลายท้องถิ่นนิยมทำเป็นกระยาสารทแทน บทที่สอง บุญที่ได้ทั้งผู้ให้และผู้รับ หลายคนอาจคิดว่า การทำบุญสารทไทยเป็นเพียงการอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษเท่านั้น แท้จริงแล้ว บุญไม่ได้ไปถึงแค่ผู้ล่วงลับ บุญนั้นยังย้อนกลับมาหาผู้ทำอย่างเต็มเปี่ยมด้วย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมคบหาสมาคมได้ ผู้ให้ย่อมมีชื่อเสียงงดงาม ผู้ให้ย่อมไม่พร่องจากธรรมของบัณฑิต คำสอนนี้สะท้อนชัดเจนว่า แม้การทำบุญจะตั้งใจส่งให้ผู้อื่น แต่ผลบุญย่อมกลับมาเป็นพลังหนุนนำชีวิตของผู้ให้เสมอ ดังนั้น การทำบุญสารทไทย จึงมีผลสองทางที่ยิ่งใหญ่คือ หนึ่ง ผู้ล่วงลับได้รับส่วนบุญกุศล เมื่อเราอุทิศด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ดวงวิญญาณย่อมได้รับความสุขและพ้นจากความทุกข์บางประการ เปรียบเสมือนเราโอนเงินไปให้คนที่รัก เพียงแต่การโอนบุญนั้นทำได้ด้วยจิตใจและศรัทธา สอง ผู้ทำบุญได้รับบุญโดยตรง ได้บุญจากการให้ทาน จากการรักษาศีล ในวันที่ไปร่วมทำบุญ ได้บุญจากการเจริญเมตตา แผ่ส่วนกุศลไปให้ทั้งญาติและผู้ไร้ญาติ และที่สำคัญคือได้ฝึกใจให้ละจากความตระหนี่ ความยึดมั่นในทรัพย์สิน พระพุทธองค์ยังตรัสไว้ในธรรมบทว่า บุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นี่คือเหตุผลว่าทำไมสารทไทยจึงเป็นบุญใหญ่ เพราะเราได้สร้างที่พึ่งทั้งให้บรรพบุรุษ และสร้างที่พึ่งให้ใจเราเอง บทที่สาม บุญใหญ่ที่หลายคนไม่รู้ การทำบุญสารทไทย นอกจากเป็นการอุทิศบุญให้บรรพบุรุษแล้ว ยังเป็นบทเรียนเรื่องธรรมะอันลึกซึ้ง ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ นั่นคือเรื่องการปล่อยวางและละความยึดติด เวลาที่เรานำอาหาร เงิน ของใช้หรือขนมไปถวายพระ แล้วตั้งใจอุทิศให้ผู้ล่วงลับ นั่นหมายความว่า เรากำลังส่งมอบสิ่งที่เรารักหรือครอบครองอยู่ ไปให้ผู้อื่นโดยไม่มีการหวังผลตอบแทนกลับคืนมา นี่แหละ คือการฝึกใจให้สละ สละทั้งสิ่งของที่เป็นวัตถุ และสละความตระหนี่ในใจ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในสุตตนิบาตว่า ผู้ใดให้ทานด้วยศรัทธา จิตย่อมผ่องใส ผู้ใดให้ด้วยปัญญา บุญนั้นยิ่งใหญ่หาที่สุดมิได้ การทำบุญสารทไทย จึงไม่ใช่แค่การให้ธรรมดา แต่ยังเป็นการให้ด้วยความเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ ล้วนเป็นของชั่วคราว เสื้อผ้า อาหาร เงินทอง เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเอาติดตัวไปได้ การมอบสิ่งเหล่านี้ให้ผู้ล่วงลับ จึงเป็นการเตือนใจเราเองว่า สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องปล่อยวางทุกอย่างเช่นกัน ดังนั้น เวลาเราทำบุญสารทไทย ถ้าเราทำเพียงแค่ตามประเพณี บุญก็อาจได้ไม่มาก แต่ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจว่า นี่คือการฝึกใจละความยึดติด ฝึกให้เรามีเมตตา บุญที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งใหญ่ทวีคูณ และนี่เอง คือบุญใหญ่ที่หลายคนไม่รู้ บุญที่ไม่ใช่แค่การส่งให้ผู้ล่วงลับ แต่เป็นบุญที่เปลี่ยนใจเรา ให้เป็นอิสระจากความตระหนี่ และความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด บทที่สี่ คุณค่าทางครอบครัวและชุมชน ในวันสารทไทย ครอบครัวไทยจำนวนมากจะนัดหมายลูกหลานให้กลับบ้าน พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่และลูกหลานจะเตรียมอาหาร และขนม พากันไปทำบุญที่วัด บรรยากาศเหล่านี้ไม่ใช่แค่การทำบุญเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว พระพุทธเจ้าทรงยกย่องเรื่องกตัญญูกตเวทีว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี และท่านยังตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า บุคคลผู้ระลึกถึงคุณบิดามารดา ครูอาจารย์ ย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีบุญใหญ่ ดังนั้น ในวันที่เราทำบุญสารทไทย เราไม่ได้แค่ส่งบุญให้บรรพบุรุษ แต่ยังได้บ่มเพาะหัวใจลูกหลานให้เรียนรู้การกตัญญูต่อรากเหง้าของตัวเองด้วย และเมื่อคนในครอบครัวหลายบ้านมาพร้อมกันที่วัด ชาวบ้านก็ได้พบปะพูดคุยกันเหมือนเป็นงานรวมญาติทั้งระดับครอบครัว และเป็นงานรวมใจในระดับชุมชน การนั่งฟังพระสวด ฟังธรรมมาร่วมกันคือการเติมศรัทธาให้กับหัวใจของคนทั้งหมู่บ้าน บางคนอาจไม่ได้เข้าวัดบ่อย แต่พอถึงวันสารทไทย ทุกคนจะมีโอกาสกลับมาสัมผัสบรรยากาศแห่งบุญพร้อมๆกัน สิ่งนี้คือบุญที่เกิดขึ้นในระดับสังคม บุญที่ไม่ได้วัดกันเพียงแค่ปริมาณของอาหารหรือของที่ถวาย แต่คือความอบอุ่น ความสามัคคีและการหล่อเลี้ยงศรัทธาในใจคนทั้งชุมชน สารทไทยปีนี้ ขอให้เราอย่าทำบุญเพียงเพราะสืบสานประเพณี แต่ขอให้ทำด้วยหัวใจที่ระลึกถึงคุณบรรพบุรุษ ทำด้วยความเมตตาให้ผู้ไร้ญาติ และทำด้วยปัญญาที่เข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนต้องปล่อยวาง แล้วบุญนี้จะไม่ใช่แค่บุญของผู้ล่วงลับ แต่จะกลายเป็นบุญใหญ่ที่เปลี่ยนใจของเราเองให้เบิกบาน และสว่างไสวไปตลอดทางชีวิต แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำบุญสารทไทยเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ บอกเรื่องราวดีๆของคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ